ขอให้มีสติจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับธรรมบทนั้นที่นำมาบริกรรม เช่นเราบริกรรมพุทโธพุทโธก็ขอให้ สติจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธบังคับจิตไม่ให้ออก ในเวลานั้นเพราะจิตถูกกิเลสผลักดันตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนกระทั่งถึงขณะที่เราไหว้พระกิเลสนั้นจะฉุดลากความคิดความปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปอีกมากมายไม่มีสิ้นสุด เราจึงต้องหาที่ยุติด้วยคำบริกรรมภาวนาไม่ให้มันคิดยุ่งเหยิงต่อไปให้มันคิดกับพุทโธพุทโธ มีสติบังคับอยู่อย่างน้อยขอให้ได้สัก10 นาที ไม่ได้มากก็ตามขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทำเถอะจะเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ของจิตใจเรามากขึ้นเป็นลำดับ